สวัสดีครับแฟนเพจอู่ซ่อมนิสสันนาวราทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาส่งงานเจ้าเทอร่านะครับ วันนี้มาทำ ชุดท่อแทนอินเตอร์นะครับ ท่อแทนท่อยางนะครับ ท่อยางเดิมมันรั่วหมดแล้วนะครับ อันนี้เราเป็นรถที่เราทำคันแรกนะครับก็ทำค่อนข้างยากนะครับ ต้องแก้หลายจุดเหมือนกันนะครับ มาดูครับ นี่ครับงานท่ออลูมิเนียมนะครับ ทุกชิ้นนะครับ เป็นท่อแทนสามชิ้นนะครับ มีชิ้นนี้ นี่ครับ ชิ้นนี้หนึ่งชิ้นนะครับ ท่อกรองหนึ่งชิ้นนะครับ นี่เราต้องแก้ตรงจุดที่มันเป็นกิ๊บล็อกทุกตัวนะครับ ถ้าไม่แก้เดี๋ยวหลุดแน่นอนนะครับ แล้วมีฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ มันอยู่ลึกนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ อ่า อีกชิ้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ หายไปไหนแล้วนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ อีกชิ้นหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ท่อแทนสามชิ้นนะครับ ของ NissanTerra นะครับ เครื่อง สองจุดสาม นะครับตัวนี้นะครับ เทอร์โบคู่นะครับ นี่ครับ เครื่อง สองจุดสาม เทอร์โบคู่นะครับ นี่ฮะ บล็อกเครื่องก็จะเปลี่ยนจาก วาย ดี ไปเลยนะครับ ไม่พวกปั๊ม common rail พวกนี้จะไปอยู่ข้างหลังหมดแล้วนะครับ นะฮะ อ่า นี่ครับ สวยๆนะครับ มีท่อกรองครับ ท่อกรองหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็มีคันนี้มีกรองอากาศเลสนะครับ คันนี้ก็มีกรองอากาศสแตนเลสนะครับ ใส่รุ่นเดียวกับ เอ็น พี สามร้อย ได้เลยนะครับ มาดูครับ นี่ฮะ กรองอากาศเลสพายุนะครับ เป็นของแบรนด์ของเราเองนะครับ อันนี้นะครับ พายุนะครับ นี่ครับ กรองอากาศเลสแบบนี้ก็ใส่เสียตังค์ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็สามารถถอดล้างได้นะครับ ห้าพันโลก็ถอดล้างทีนะครับ ถ้ามันตันนะครับ ต้องล้างบ่อยๆนะครับ ถ้าอยาก อยากให้อายุการใช้งานนานๆนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ล้างมันก็จะตันนะครับ แล้วก็จะดูดพังได้เหมือนกันนะครับ ไอ้กรองเลสของเราไอ้กรองซิ่งพายุของเรามีมีสองสองสองแบบนะครับ มีแบบผ้าผ้าแดงแล้วก็ แล้วก็มีแบบเลสนะครับ ผ้าแดงก็อายุการใช้งานก็อยู่ประมาณ หกหมื่น โลนะครับ แล้วก็คันนี้มี remap นะครับ remap สเต็ปใช้งานนะครับ remap สเต็ปใช้งาน ก็ รุ่นนี้ก็รีได้แล้วนะครับ ใครสนใจอยาก remap ก็เข้ามาได้เลยนะครับ สเต็ปใช้งานสเต็ปซิ่งได้หมดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกอย่างหนึ่งก็คันนี้มีติดคันเร่งไฟฟ้าของ อี ซี ยู Shop เพิ่มด้วยนะครับ นี่ครับ คันเร่งไฟฟ้าของ อี ซี ยู Shop นะครับ อ่ามีล็อกกันขโมยได้นะครับมีเดินหอบ การถลายลื่นนะครับระบบ Eco Car นะครับ แล้วก็ มีระบบ โหมด โหมดซิ่งต่างๆนะครับมีหลายโหมดให้เราเล่นมากเลยนะครับคันเร่ง อี ซี ยู Shop นะครับแล้วก็สามารถเล่นผ่านแอปมือถือได้นะครับก็มีแอปแล้วก็โหลดแอปเข้าไปเล่นในมือถือสามารถปรับปรับเล่นเองได้เลยนะครับไอ้ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีล็อกรอบนะครับล็อกรอบออกตัว แล้วก็มีล็อกรอบออกตัวหรือว่าล็อกคันเร่งนะครับล็อกคันเร่งไว้ไม่ให้เขาเบิ้ลไม่ให้เบิ้ลได้นะครับล็อกไว้อยู่ สามพัน สี่พัน ห้าพัน แล้วแต่นะครับล็อกได้หมดนะครับเราสามารถล็อกรอบได้เอง โดยเราปรับเองได้นะครับนี่คือระบบ ปิดควันแล้วกันนะครับระบบนี้คือระบบปิดควันนะครับ พอเราล็อกไว้ สองพัน มันก็จะไม่มีควันแล้วนะครับ นี่ครับมันจะมีรีโมทนะครับรีโมทตรงนี้นะฮะ นี่ครับรีโมทปรับปรับได้นะครับ ก็ปรับปรับ ปรับได้เยอะนะครับนี่ยันตัว E นะครับมันมีหนึ่งถึงเก้าโหมดแล้วก็มีถึง E นะครับแล้วก็มีบวกศูนย์นะครับ นี่ครับแล้วส่วน option ต่างๆไปเล่นในแอปนะครับในแอปมันจะเล่นง่ายกว่าที่ไอตัวนี้นะครับตัวรีโมทนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับมาสตาร์ทดูกันนะครับอันนี้คือเรา remap ไปแล้วนะครับเรา remap อัดไฟล์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ remap สเต็ปใช้งานนะครับแล้วก็บวกกับคันเร่งไฟฟ้า ไอ ซี ยู นะครับมาสตาร์ทดูกันครับ มาดูหน้าปัดครับ นี่นะครับ นี่นะครับ remap เสร็จแล้วนะครับไม่มีไฟโชว์ใดๆนะครับ รุ่นนี้จะเป็นกล่องที่ remap ยากนิดนึงนะครับไฟถ้าเกิดรีเสร็จแล้วไฟมันจะโชว์กระจายเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เคลียร์หมดทุกอย่างนะครับใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ครับ เพราะว่าระบบมันเยอะกว่ารุ่นอื่นๆนะครับรุ่นนี้นะครับแล้วกล่องก็ไม่ใช่กล่องเหมือนของเดนไม่ใช่เดนโซ่นะครับจะเป็นกล่อง กล่องบอสนะครับรุ่นนี้นะฮะ ปั๊มปั๊มน้ำมันดีเซลก็เป็นบอสหมดเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับไม่มีไฟโชว์นะครับไอ้เครื่องหมายตกใจก็คือประตูเปิดอยู่นะครับแล้วเบรกมือแล้วก็ไม่ได้เอาลงครับเนี่ยเอาลงก็หายนะครับ ก็ไม่ไม่มีอะไรครับก็รีได้ remap ได้นะครับใครสนใจ remap ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับรุ่น NissanTerra นะครับเทอร์โบคู่ สองจุดสาม ยันโบ ยันถึงโบโปร โฟร์ เอ็กซ์ นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ฮะดูคันเร่งฮะ นี่ฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ ถือ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับรุ่นของเทล่านะครับก็ใครอยากติดตั้งชุด ท่อ อยากติดตั้งชุดท่ออินเตอร์นะครับ หรือว่าติดตั้งอินเตอร์เลยก็ได้นะครับ ก็ใครอยากติดตั้งชุดท่ออินเตอร์นะครับหรือว่าชุดอินเตอร์แล้วก็รับทำนะครับแต่ต้องเอารถมานะครับรุ่นนี้เพราะว่าทำส่งไม่ได้นะครับ นี่ครับผมต้องแก้กันยันปากเทอร์โบนะครับต้องแก้กันนะครับเพื่อกันให้มันไม่ให้มันหลุดนะครับ เพราะว่าไอ้ที่ล็อกมันน้อยนะครับใครสนใจทำ แบบนี้ก็สามารถนัดคิวแล้วก็ติดต่อทางเพจได้นะครับ ใครสนใจก็ นัดคิวติดต่อทางเพจมาได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ